โอเค สวัสดีคุณผู้ชมครับ เป็นการอัดที่ใช้กล้องถึง 3 ตัวนะครับผม แล้วก็ วันนี้ได้น้องตอง ขวัญใจชาวตูดูบอลไทยมาช่วยถือกล้องให้ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของผมนะครับ 22 เมษายน ก่อนหน้านี้หลายๆคนก็อยากให้ทำโอ้เสลด <coughs> หลายคนบอกว่าผมมาดูพี่มาตั้งหลายตอนแล้วอะไรเงี้ย ยังไม่รู้จัก กันสักทีอะไรเงี้ย แล้วก็ Subscribe ก็ใกล้ถึงหมื่นแล้วนะครับ ได้ทำการอัพคลิปไปเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อ ล่อลวงคำถามจาก ทุกคนมา แต่ละคำถามเนี่ย ผมบอกเลยนะ นอนไม่หลับ ขอบตรงนี้เลย คือนอนไม่หลับจริงๆ โอ้บางคำถามนี่กูต้องนอนคิดไปด้วยเลยอะไรไปแล้วกัน แล้วก็จะพยายามเลือกแต่คำถามที่เกี่ยวกับตัวผมก่อนแล้วกันนะ เกี่ยวกับเรื่องเรียนที่นี่ เดี๋ยวแยกไปอีกคลิปหนึ่ง คุณนครินทร์นะครับ พี่ชื่ออะไรครับ ตูเต้ครับ ชื่อจริงคือภูริพัฒน์ วงรัตนเพชร นามสกุลพ่อนะครับ เดี๋ยวหาคนสารสกุลอยู่ รอแป๊บ ทำไมพี่ได้ไปเรียนที่อังกฤษ น้าชายผมเป็นคนให้แนวคิดนี้กับการที่มาเรียนต่อนะครับผม พี่รวยหรือเปล่า ไม่รวยครับ เอาเงินในบัญชีมาแปะเป็นอินเสิร์ตนะ พี่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้ 25 ปีนะครับ คุณเรียนวิชาอะไร คณะอะไรถึงรู้เรื่องฟุตบอลมากขนาดนี้ สนใจเป็นโค้ชบ้างเปล่า ใช่เหรอ ผมมาเรียนที่นี่วิชา Event Management นะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรื่องของ Event โคตรเท่เลยนะ โคตรคูล ทำไมถึงรู้ฟุตบอลมากขนาดนี้ แทงบอลครับ <laughs> ดูบอลเยอะ I am number 4 บอกว่าพี่จะกลับไทยเมื่อไหร่ครับ อยากจะขอกอดสักที ผู้ชายแล้วเราอะกลับไทยประมาณเดือนกรกฎาคมครับ มารับสิ มามาจุ๊บจุ๊บคุณสิริชัยบอกว่าพี่เต้ไปเรียนต่างประเทศกี่ปีแล้วครับ มาปีเดียวนะครับ ที่อังกฤษมันเป็นคอร์สแบบ 1 ปีนะครับ พี่เต้มีแฟนยังครับ
คำถามที่คิดมาทั้งคืน
ที่ คิดมาทั้งคืนนะครับ ก่อนหน้านี้มีครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ไม่มีครับ
โหยหาความรักความเมตตา
เริ่มเชียร์ไทยลีกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมมาเริ่มดูบอลไทยตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ เริ่มเชียร์ BC เทโรศาสนะ เพราะว่าสนามใกล้บ้าน อยากดูบอลไทยในสนาม ก็ตอนนั้นอยู่แถวหัวหมาก ขับรถไปมีนบุรี เพื่อไปดูเทโร ตอนสมัยแบบเจชนาทิพย์ยังอยู่ อดิศักดิ์ไกรสอน ทิสตองโด ธนบูรณ์ นฤบดินทร์อะไรอย่างเงี้ย โห ตอนนั้นแบบ dream team มาก พอไปดูฤดูกาลนั้น เทโรก็เกือบตกชั้นเลย
โหยหา
ส่วนสูงเท่าไหร่ 179 ครับ ต้องรู้ด้วยเหรอวะ น้ำหนักเท่าไหร่ 60 แล้วครับ ครั้งแรกในชีวิต เรียนเก่งไหม ไม่เก่งครับ มัธยมประถมเรียนที่ไหน ประถม มัธยมต้นเรียนที่อัสสัมชัญระยองครับ แล้วก็ม.ปลายเรียนที่อัสสัมชัญบางรักครับ มหาลัยเรียนที่ อัสสัมชัญครับ ABAC เก่งอังกฤษไหม No <laughs> ทำไมถึงใส่แว่น สายตาสั้นครับ ความสามารถพิเศษมีไหม ถ้ามีบอกด้วยว่าด้านไหน ร้องเพลงเล่นดนตรี หมดละ แล้วก็พูด มันคืองานอดิเรกเหรอวะเรื่องของการทำช่อง จุดเริ่มต้นของที่ทำช่องตูดูบอลไทยคือ ช่องที่คุณดูอยู่อะตอนแรกมันไม่ได้ชื่อตูดูบอลไทยเว้ย ตอนแรกมันชื่อว่า I am ตูเต้ ทีนี้เนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่ตอนอยู่ไทยอะผมมาทำงานแกรมมี่คือทำงานเบื้องหลังทีวีมาก่อนแต่ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับทีวีมาเลยนะจะรู้สึกว่าชอบเพราะว่าก่อนหน้านี้ความฝันอยากเป็นพิธีกร อยากแบบอยู่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยแต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเราเกิดในยุคที่แบบเวลาคนอยากเป็นพิธีกรแม่งต้องไป casting อ่ะ ต้องไป หาโอกาสเอาเองอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เป็นก็ไปทำเบื้องหลังเพราะว่าก็อยากรู้ พอทำไปทำมาก็เราก็มีความรู้เรื่องทำรายการบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยากทำอยู่แล้วพอมาที่เนี่ยจังหวะมันได้ตรงที่สิ่งที่อยู่รอบข้างเรามันเอามาเป็นคอนเทนต์ได้หมดอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มต้นในช่อง I am ตูเต้ ก็คือต่อต่อไดอารี่ แล้วก็ทำคลิป cover นู่นนี่นั่นอะไรที่เป็นตัวเองอยากทำก็ทำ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 ไปแล้วก็มาเริ่มตูดูบอลไทยเทปแรกคือมีความคิดก่อนหน้านี้ว่าแบบว่าทำไมวงการฟุตบอลเนี่ย เวลามีรายการเนี่ยทำไมต้องเป็นกูรูทุกคนเลยวะทำไมทุกคนต้องดูแบบเก่งกาจทำไมทุกคนต้องดูมีความรู้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ากูก็อยากเป็นเหมือนกันนะแล้วยังไงอ่ะก็ต้องไปสอบหรือต้องไปอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีช่องโหว่ของการที่ เราไม่ค่อยมีรายการฟุตบอลในมุมของการพูดคุยกันของคนที่แบบคนที่ดูบอลอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ากูไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรหรอกแต่แค่กูก็อยากเอาสิ่งที่กูดูมาหาเพื่อนคุยอะไรเงี้ยแล้วก็คนรอบข้างผมอ่ะ ไม่ค่อยมีใครดูบอลไทยก็อยากมีเพื่อนดูบอลไทยเหมือนคนที่ดูบอลน่ะก็อยากหาคนดูด้วยก็เลยเริ่มต้นคลิปแรกโดยที่ลองทำ เช้าวันหนึ่งตื่นมา มาพร้อมกับคอมเมนต์แล้วก็ยอดวิวที่ถึง 10,000 คือตั้งแต่เกิดมาในชีวิตอะทุกคลิปรวมกันเนี่ย ยอดวิวเนี่ย ยังไม่ถึงหมื่นเลยแต่ไอคลิปนั้นเป็นคลิปแรก แล้วมันก็เลยสานต่อมาเรื่อยๆประมาณนี้สาวอังกฤษสวยไหมครับไม่อะ อาจจะเพราะว่าผมไม่ได้ชอบสไตล์แบบ ยุโรปอะไรเงี้ยนะครับชอบสาวไทยครับผม พี่มีแฟนยังคะนี่ดิคนถามมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ผู้ชายถามเพราะอะไรพี่ถึงเชียร์บุรีรัมย์ผมชอบแนวคิด ของการทำทีมฟุตบอล ที่แบบ ทำอะไรต้องทำให้สุดอะมีความเป็นแบบสากลมีมาตรฐาน สนามเป็นของตัวเองสนามแบบดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบการทำทีมแบบนั้นทำไมพี่ต้องตั้งชื่อว่าตูดูบอลไทยเพราะชื่อผมเองมั้ง รู้สึกก็ก็แค่กูก็แค่ดูบอลไทยเฉยๆอะไรเงี้ย พี่ทำงานอะไรครับตอนนี้พี่ว่างงานนะครับแล้วพี่ก็จนมากด้วย
ล้างจาน
ฮะ
ล้างจานล้างจาน
ใช่เนี่ยเป็นเรื่องที่คนน่ะเข้าใจผิดล้างจานนะครับผมแล้วก็ทำงานร้านอาหารไทยครับ คือมันก็เป็นเรื่องดีแหละคือหมายถึงว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
อินเสิร์ตมือด้วยค่ะ
พูดอะไรให้เกียรตินิ้วกูด้วยนะครับผมพี่เล่นเกมอะไรบ้างครับเล่นฟีฟ่าครับอย่างเดียว พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับต้นกำเนิดเป็นคนจังหวัดระยองนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่กรุงเทพครับ มีพี่เสียซิงเมื่อไหร่ด้วย คำถามนี้ไม่ควรตอบมั้งบางที เรียนจบจากที่ไหนครับ ABAC นะครับผม คณะ Communication Arts นิเทศศาสตร์ สาขาโฆษณานะครับ พ่อพี่ชื่ออะไร เนี่ย คนโดนด่าไหมคนอย่างเงี้ย เอาจริงๆพี่พอจะมีตังค์ให้ยืมไหมครับ <laughs> พี่ควรจะถามคำถามนี้กับคนดูนะ เอาจริงแล้วจะกลับไทยหรืออยู่ทำงานที่นู่นจะกลับไทยนะครับ กรกฎาคมนี้ก็วางแผนว่าจะกลับแล้ว
กลับไปทำอะไรคะ
กลับไปทำอะไร อันนี้คือมึงถามหรือเขาถาม กลับไปตอนนี้ไม่มีแผนนะครับ ว่าจะกลับไปทำอะไร ที่บ้านทำอะไรทำไมรวยจัง อันนี้เป็นความเชื่อผิดๆมากนะครับคุณผู้ชม คนคิดว่าผมมาเรียนอังกฤษ คนเห็นผมไปเที่ยวเนี่ย ผมไม่ได้รวยนะครับ คือทุกวันนี้ก็คือหาเงินที่นี่ทำงานที่นี่ในการเที่ยว คือผมแค่รู้สึกว่าไหนๆก็มานี่แล้วอะโอกาสของการที่ไปเที่ยวหรือไขว่คว้าโอกาสที่มันมีอยู่มันไม่ได้ง่ายอะแล้วการมาเอาง่ายคืออย่างใครที่ได้ดูคลิปที่ไปลิเวอร์พูลหรือกำลังจะไปแมนเชสเตอร์เนี่ย มันใช้เงินแค่ประมาณแบบ เหมือนเราไปหัวหินน่ะนึกออกไหมคือมันไม่ได้แพงขนาดนั้นอะแรงบันดาลใจที่พี่อยากทำคลิปเพราะอะไรครับ แรงบันดาลใจคือ อันนี้ก็ไม่ได้แบบดูแบบประชดประชันสังคมเท่าไหร่นะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเราอยู่ในยุคที่แบบ คนที่จะออกมาอยู่เบื้องหน้า มันถูกตีตาว่าต้องดูดีบ้างแหละ ต้องสวยหล่อต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่พอยุคสมัยมันเริ่มมี YouTube เข้ามามันกลายเป็นทุกคนแม่ง มันเป็นได้หมดอะถ้าคุณมีของอยู่ข้างในอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบเอาชนะใจตัวเองก็เลยอยากลองทำดู ประมาณนั้นซึ่งจริงๆถ้าเกิดไม่มีไอ้ดูบอลไทยเนี่ย ก็ไม่น่ามีคนดูหรอก ลองไปดูช่อง I am ตูเต้ สิ คนดูรวมกันทั้งช่องอะ ยังไม่เท่าคลิปเดียวของตูดูบอลไทยเลยพี่เรียนม.ปลายที่ไหนสายอะไรครับสายวิทย์ครับวิทย์คณิตและเป็นความเชื่อผิดๆของ คนในยุคนั้นและอาจจะเป็นยุคนี้ด้วยที่เรียนสายวิทย์แล้วหนูจะ
หมอ
หนูเป็นหมอแล้วก็จะ มีอนาคตที่สดใส ผมเป็นคนเรียนสายวิทย์ที่ ตกฟิสิกส์ทุกเทอม แล้วก็ต้องมานั่งคัดเพื่อส่งเพื่อแก้ทุกเทอมย้ำว่าทุกเทอมด้วยนะพี่อยู่กับใครในห้องที่พี่อยู่คนเดียวนะครับถ้าน้องเห็นใครน้องช่วยแคปมาบอกพี่ด้วยพักอ่ะ
เปลี่ยนมุมบ้างไหมมึง
อะ
เปลี่ยนมุมบ้างไหมตัด
ได้ อนาคตพี่อยากเป็นอะไรเยสความฝันว่ะ จริงๆเนี่ยมีความฝันอยู่ประมาณ100 กว่าอย่างที่อยากทำนะครับแต่ถ้าเอาหลักๆเลยอ่ะ อันแรกสุดในชีวิตที่อยากทำคืออยากเป็นศิลปิน <laughs> ทำไมมันดูพูดแล้วมันดูไม่มีความหวังเลยวะอยากแบบทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับ
คืองานอดิเรกผมอ่ะ หลักๆคือก่อนหน้านี้คือผมเล่นดนตรีขายวงครับ Chapter6band วงดนตรีที่ทำให้คุณมีความสนุกได้
อินเสิร์ตขึ้นมาปริ้ง
ทุกที่ฟรึ้งจ้างได้ครับความฝันที่2คืออยากเป็นพิธีกรอยากเป็นพิธีกรแบบพี่ดูสัญญาอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นพี่ดูสัญญาไตรภพริมพัฒน์นันเน็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความฝันสุดท้ายถ้าเกี่ยวกับฟุตบอลคืออยากทำทีมฟุตบอล ลีกผู้ดีพี่เชียร์ทีมอะไรฮะเชลซีครับของ YouTube หมดละเดี๋ยวขอไปดู Facebook แป๊บหนึ่ง เลี้ยงหมาไหมไม่เลี้ยงครับมีแมวกี่ตัวไม่ชอบครับเด็กก็ไม่ชอบครับลูกยังไม่รู้จะรักผมเลยหรือเปล่าครับทำไมพี่พูดไม่ค่อยชัดอันนี้เป็นปัญหาส่วนตัวของผมเรื่องสุขภาพนะครับนี่ ผมเคยไปเอ็กซเรย์มาแล้วก็ผมมีปัญหาเรื่องกรามตรงนี้นะครับคือเป็นพวกบ้ากาม ก็อยากจะแก้อยู่เหมือนกันติดอยู่นิดเดียวเลยคือไม่มีตังค์ สุดท้ายนี้ก็โอเคเรารู้จักกันแล้วเรียบร้อยนะก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณจริงๆวันนี้มันเหมือนแทบจะครบรอบ3เดือนจากคลิปแรกที่ปล่อยไปนะครับก็ไม่คิดว่าคลิปนั้นจะพาผมมาถึง16คลิป17คลิปนี้ได้นะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่ชอบมันขอบคุณที่ชอบในตัวผมขอบคุณที่ชอบในเนื้อหาที่ผมถ่ายทอดไปหลังจากนี้หลังจากกลับไปก็มีสิ่งที่คิดอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายนะครับอะไรที่อยากทำก็คงจะได้เริ่มทำกันคลิปต่อๆไปอยากดูอะไรหรืออยากรู้อะไรก็ลองถามมากันจะพยายามเล่าสู่กันฟังเรื่องราวที่อยู่รอบตัวผมที่นี่มันก็มีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องราวของการเรียนต่อฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ